สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็ มาฝากนะคะ
กาแฟ
กาแฟนะคะ TP Coffee นะคะ ที่เมื่อวานนี้แอดชัย แจกให้คนที่อยู่นานะคะ3กล่องนะคะแม่ดาก็จะฝากไปให้แอดวิวแอดเตอร์นะคะ เพราะว่าเขากรีดยางเนาะ
ครับ
ให้เขาออกมาเอาเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจะโทรบอก
โทรบอกน้องเขาหน่อยเด้อ
จ้า ให้น้องให้ฝาก ไม่มีอะไรฝากนะคะ มีกาแฟ3กล่องนี่แหละค่ะ TP Coffee นะคะ FC ซึ่ง ลูกนะคะ ลูกสาวลูกชายลูกเขยนะคะ ชอบมากเลยนะคะ TP Coffee นี่แย่งกันกินเลยนะ
กินแล้วไปกรีดยาง
เพราะว่ามันหอม มันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเนาะ กาแฟเพื่อสุขภาพแล้วก็ฝากแอดมินกับกกอกนะคะเนาะ เดินทางปลอดภัยค่ะ โชคดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ทัวร์นะคะเขาก็นี่แหละค่ะ แวบไปแวบมานะคะ เวลามีงานก็มาช่วยลุงป้านะคะ หรือถ้าเสร็จภารกิจทางโน้นนะคะ เขาก็มานะคะ มีงานมีการมีอะไรเขาก็มานะคะ ทีมกกอกนะคะเนาะ หรือว่าแอดมินที่อยู่กกอกนะคะ เวลามีกิจกรรมมีงานใหญ่ๆเขาก็จะมากัน อ้าวสองสาว กอดลากันไปไหนเนาะนี่ ไหนไหนไหนใครจะกลับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะไปเธอมาเล่นนานๆเลย
โอ้ปิดเทอมมาเล่นนานๆโอ้
ปิดเทอมมาเล่นนานๆไว้สัน
ไปดูหนังตอนที่จะกลับพอดี
เพื่อนรักกันนะคะ
โอ้โห ไม่เป็นไร
เสียดายจังพลอยไม่ได้ไปด้วย
ไปดูหนังเรื่องอะไรวันนี้อ่ะ
เรื่องโฟคิง
อ๋อเหรอ
จะไปดูหนังที่ไหน
เขา เรื่องเป๊ะยังไม่รู้เลยเวลาจะไปดูหนัง
ไม่รู้เรื่องเลย อ้าวน้องนาเดียจะไปไหนคะสาวๆดูหนังกับใครคะดูที่ไหน
นั่งค่ะโอเค
บ๊ายบาย
น้องพลอยล่ะ
แม่ดากลับแล้วนะคะ
น้องพลอยไม่ไปกับเพื่อน
นี่จะกลับแล้ว
ค่ะกลับก่อนนะ
อ้าวกลับกกอกแล้ว เพิ่งมา อ๋อพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วเนาะ
แมนเพราะว่ายังปิดเทอมค่อยมาใหม่
น้องพลอย หอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่กับนาเดียเลย
จะเจอกันใหม่ค่ะป้าดา
จ้าโชคดีจ้าอุ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ ย
อ้าวน้องพลอยก็จะเดินทางแล้วนะคะ บินแล้วนะคะปิ๊กกกอกนะคะ แล้ว เราจะบินปิ๊กกกอกแล้วนะคะเนาะ คือทุกวันนี้นะคะ สะดวกสบายนะคะเหมือนอย่างแม่ออฟว่านะคะ จำปาดงอยู่แค่ปากซอยนะคะ แวบไปแวบมานะคะเนาะ เดี๋ยวนี้ยิ่งไปกลับก็ได้นะคะ เพราะว่ารู้เส้นทางแล้วนะคะ ก็ถ้าเรา เดินทางบ่อยๆนะ มันก็ไกลก็เหมือนใกล้นะคะ แต่ถ้าเรามาใหม่ๆนะคะ ใกล้ก็เหมือนไกลนะคะ แต่ทุกวันนี้มันไม่ไกลแล้วล่ะค่ะ มันใกล้แล้วนะคะเนาะ จำปาก็จะวิ่งตาม จำปาอยากวิ่งตามเหรอลูก โอ้ยจำปาก็อยากไปด้วย มาลงมาเข้าบ้านเร็ว จะไปไหนคะ ไปแล้ว เดินทางปลอดภัยนะคะ โอ้โห มาอีกละเร็ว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  โอ้วิ่งเข้าบ้านแล้วทำไมคะ อยากไปด้วยบ่ลูกฮะ พี่มีบุญไปไหนคะ จำปาดีใจแล้วพี่มีบุญมาแล้ว มาตั้งแต่ตี 4ตี 3เมื่อคืนนี้ มาหิว มันก็มาร้อง หน้าประตู กินอิ่มแล้วก็ไป พี่น้องกันนะ จำปาก็เหงาอยู่ห้องคนเดียว ไหนดูฟันสิ ไหน แปรงฟันบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฮะ ไหน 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 เห็นบอกว่าฟันเป็นแมง ไม่เอา ไม่เล่น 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 ปล่อย ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นดีกว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
จะมีเด็กมารำ
โอ
เช้านี้จะมีเด็กมารำ
้
เช้านี้จะมี
25 คน
โอ้
งานรำของน้องๆ 25มาแล้วนะคะ มาแล้วจัดเต็มคาราเบลนะคะ อ๋อสวัสดีค่ะ อุ้ยเด็กๆมองเด็กนักเรียนที่ไหนคะ จะขำก็ขำนะลูกนะไม่ได้ห้าม
โอ้
ลืมใส่แพมเพิร์ส แม่ลืมใส่ แพมเพิร์สให้อ่ะ ไม่ เด็กๆเขาหัวเราะค่ะ
เต็มแล้ว เต็มแล้วเต็มเลยอะ
เต็มแล้วเต็มแล้วนะ
เดี๋ยวเราก่อนจะมีจัด
ฮะ
ให้ป้ามอบ
พี่เธอ รองผู้อำนวยการบอกว่าถ้าใครไม่ใส่ชุดนักเรียนโดนนะคะ
ไปอีกรอบนึง
โดนทำโทษนะ
โอ
ใครไม่ใส่ชุด้เด็กนักเรียนวันนี้
ที่นอนนะคะ ของขวัญวันเด็กปีนี้นะคะ
รองผู้อำนวยการโรงเรียน
อย่าลืมนะคะ
จะทำโทษนะ
FC นะคะ ถ้าได้ชมคลิปนี้แล้วก็รีบมานะคะ มางานวันเด็กที่นา ทุ่งนาจำปาดงลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ
เด็กๆเด้ อเด็กๆนะคะ มาเด้อมีการจับฉลาก
รอบเช้านะคะก็จะเป็น
เนี่ยค่ะอาจจะมีการเล่นกิจกรรมและแจกนะคะ เนี่ยค่ะ
25 ท่าน
วันที่14เซอร์ไพรส์จะเอาภาพ เด็กๆมาเด็กๆมาเร็วๆเด็กหญิงดาดามาอยู่ข้างหลัง เด็กๆมาค่ะเด็กๆ1 2 3ภาพระปกทำไง โอเค
หน้าเทายิบหายเลยเด็กน้อย
ได้เห็นแล้วนี่ไง
โอ้โหนี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ช่องมนโอมนะคะ
โอ้ที่นอนเยอะมากเลยนะคะ
แอนก่อน
ที่นอนอุ่นๆนะคะ หนาวๆแบบนี้นะคะ
โอ้
เด็กๆมายืนถ่ายรูปนี่
โอ
แม่ยืน
้นี่นะ ของขวัญวันเด็กนะคะ สวัสดีค่ะ
น่ารักมากเลยน่ารักน่ารักขอภาพหน่อยขอภาพหน่อย
นี่นะคะ
เด็กสอง
แม่ไป
โอ
บรรยากาศล่าสุด้นะฮะ
ยนี่เอาเสือกมัดเอา
อบอุ่นมากเลยค่ะอบอุ่นมาก
ดาดา
โอเค
ใส
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
โอ้มีเชือกมัดด้วยโอ้สุดยอด
ว่าสิเอายางหัดเอาแต่มันหลุดยามมัน
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ
ค่อยสีเอา
บ่หลุด
วันนี้
ฟางมามัดหนอ
มีความพร้อมยังไงที่จะมาร่วมกิจกรรมวันเด็กที่ลานหลวงปู่คะลูก
ดาดาดาด้านี่ 3/2หรือ3/4เนี่ย
อ๋อ
ยิ้มยิ้มแบบนี้ก็รู้เลยว่ามีความสุขอย่าลืม
สงสัยจะ
5 5/5
เตรียมถุงก๊อบแก๊บมาด้วยนะคะ
หัวหน้าห้องน่าจะเป็นคนนี้เนาะ 5/5
วันนี้เรามีของแจกเยอะมากเลยน้ำแข็งใสด้านนู้นบอกเด็กๆด้วยนะคะแจกฟรี
เป็นหัวหน้าห้อง
น้ำแข็งใสก็มีนะคะ
นี่นะคะบรรยากาศนะคะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเกล็ดขนมปังอ๋อไม่ใช่
คึกคักเลยนะคะ FC ก็มานะคะมา
น้ำแข็งเกล็ด
ร่วมกิจกรรมได้เอามาแล้วนะคะ นี่ไง
เคลียร์แปลไงเคลียร์แปล
นะคะ
วันนี้มีกิจกรรมเล่นด้วยนะคะ โอเคค่ะ
นี่นะคะ จะมีลำด้วยนะคะ
ไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้น
โอ้ นี่
พี่เด่งเหมือนผอเลยครับพี่น้อง
อ๋อต้องใส่แว่นสิ
อ๋อใส่แว่นใส่แว่นเออ
อันแน่ โอ้ยเหมือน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  เหมือนเหมือนเลย ปีนี้เรามีแต่ความสนุกสนานนะคะทุกคน
วันนี้นะ
โอเค
นะคะ
มีแต่รอยยิ้มนะคะแจกรอยยิ้มนะคะ
แอดมินมาแล้ว
วันนี้นะคะ วันเด็กแห่งชาติแจกรอยยิ้มนะคะ
วันนี้เราจะมีแต่รอยยิ้มนะคะไม่ว่า
ไปไทยบ้าน
สวัสดีค่ะ นะคะ อาตะวันปักหมุดมาเลยลูก
อ้าว ที่บอกว่า จะไปเอง
ว่ายังไงเด็กหญิงไม่ออฟ หิวหรือยังครับ ซื้อมาแล้วใช่ไหม
บุญมาดิสี่ช่องแอน
เด็กๆเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ นี่ เชิญค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เด็กๆมาแล้ว
เตรียมถุงมาไหมหนูเตรียมถุงมาไหม
โอ้เตรียมกระเป๋ามาหรือยังลูก
นี่ อุ้ยเด็กมาแล้ว เด็กๆมาแล้วค่ะ โอ้ดีใจมากเลย เด็กๆมาแล้วค่ะ เด็กๆมาแล้ว
มากันแล้วนะคะ มีที่นอนอุ่นๆนะคะ มีผ้าห่มอุ่นๆ